สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปฟังรายงานการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ช่องของพวกเราได้แต่งบทกลอนเพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณแม่ไว้ ดังนี้ คนที่คอยเกื้อกูลหนุนชีวิต แม้คราผิดให้อภัยให้คำสอน คนที่หวงห่วงเสมอแม้ยามนอน ยังวิงวอนขอให้เราพ้นโพยภัย คนที่คอยอุ้มชูเราตั้งแต่เล็ก แม้ตอนเด็กตอนโตให้อาศัย เฝ้าถนอมเลี้ยงเราดังดวงใจ สุดที่ใครจะเทียมได้คือแม่เอ่ย ขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขในวันแม่ และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาวันนี้ถึง ศูนย์นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัด หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัด นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศณวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และกรมอุตุนิยมวิทยา